สวัสดีครับ วันนี้เขาสิมาเฮ็ดคาเรคาเรบูตาดงครับผม อันนี้อันนี้ก็เป็นบูตาดงที่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการเฮ็ดในคลิปที่แล้วแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น สิ่งที่เขาจะใส่ในคาเรซอสของเขานะครับผมก็สิมีแครอทครับ ก็มีหอมใหญ่ครึ่งหัวนี่เขาสิแบ่งสามครับ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งครับผมที่นี่เขาก็จะไปผัดกันเลยครับผม น้ำมันที่ผมใส่จะเป็นน้ำมัน อ่า ดอกทานตะวันครับผม ใส่ในการผัดผักครับ อันนี้สิบ่มีเนื้อสัตว์เพราะว่าเขามีบูตาดงเรียบร้อยแล้ว เปิดไฟครับ ใส่หอมใหญ่ด้วยผัดก่อน สีบางแสงเงาจักหน่อยครับ ตามด้วยแครอทครับ ตามด้วยมันฝรั่งครับผม ตามด้วยโชยุครับ หนึ่งทัพพีครับ สาเกทำอาหาร มีลิ้นครับ น้ำตาล หนึ่งช้อนชาครับ บ่ใส่เกลือครับ ผัดให้หอมครับ ผักเขาหอมแล้ว เขาก็ตามด้วยน้ำซุปหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นกับประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับใส่น้ำ ทิ้งให้เดือดครับ เขาก็จะปล่อยให้เดือดครับ ประมาณสิบห้านาที ผักมันสุกเขาก็ยังสิใส่ แผ่นคาเละลงไปหรือว่าแผ่น สำหรับแกงกะหรี่ครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการเฮ็ดซอสครับ เคล็ดลับครับ ผมจะใส่ ซอสมะเขือเทศลงไปน้ำ รอให้ผักนิ่มจักหน่อยครับ แล้วก็ได้สิบห้านาทีผักเขาเริ่มนิ่มแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ แผ่นคาเละหรือว่าแผ่นผงกะหรี่ลงไปครับ หลุดไฟลงจักหน่อย อันนี้สำหรับเผ็ดเป็นซอส ซอสกินกับกิวดงใส่หนึ่งแผ่นครับ เอาสิค้นครับ คนจนแผ่นนี่มันละลายครับนี่ครับ น้ำมันจะข้นเหนียวครับ เทคนิคง่ายๆครับเผ็ดแกงกะหรี่ สไตล์ญี่ปุ่น คนไปเรื่อยๆครับนี่เริ่มข้นแล้ว นะครับ ถ้าอยากให้มันข้นมากๆเขาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับกวนไปจังซี่แหละครับ มันฝรั่งนี่ นี่มันฝรั่งนี่ถ้าเขาใส่หลายนี่มันจะเละควรจะใส่ประมาณส่วนหนึ่งก็ประมาณสองหัวครับ ถ้าเพิ่มได้ก็เป็นแครอทหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ เดี๋ยวจะกวนไปเรื่อยๆแล้วก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะ ถ้าเขาบ่กวนนี่ ซอสเขาสิเป็นมันสิติดมันสิไหม้ก้นหม้อครับมันจะบ่แซ่บสิมีก้นไหม้ นี่ครับคาเล่เขาจะเดือดเดือดจังซี่เลยครับ อันนี้ผมจะบ่ให้มันข้นมาก สิให้มันเป็นซอส แล้วแล้วก็สิว่าท็อปปิ้งด้วยบูตาดงครับ จะเป็นคาเล่บูตาดงครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะพร้อมตักเสิร์ฟครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีจัดจานครับผม ทีนี้เขาก็จะมา จัดจานครับลงคาเล่ ผมก็จะวางข้างๆอืม
めっちゃ美味しそう。食べたい。
ครับ เดี๋ยวแล้วเขาจะท็อปปิ้งด้วย บูตาดงครับ
豚丼、牛丼。
เราจะมี
でもこれって豚じゃないよね。
นี่ครับ ผักดองครับ
牛だよね。
おめっちゃ美味しそうですけど、
จะเป็นแครอทกับ
食べていい？
นินยินหรือว่าแครอทครับไอ้แครอทครับไดกล้องครับหัวจะกาดเรียบร้อยแล้วครับผม มาครับ